คือคุณผู้ชมก่อนหน้านี้เนี่ยระบบธนาคารเรารู้กันดีนะครับถ้าจะโอนเงินออกจะต้องมีการสแกนใบหน้าถ้าโอนเงินเกิน 50,000 บาท
ค่ะ
มิจฉาชีพได้เทคนิคใหม่มาอีกแล้วเพิ่งแถลงเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมครับตำรวจสอทครับแถลงคือจริงๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของการขายรายชื่อ15 ล้านรายชื่อซึ่งเราพอจะทราบมาตั้งแต่เช้าแล้วว่ามีมิจฉาชีพเนี่ยไปดูดข้อมูลมา15 ล้านรายชื่อเอามาขาย คือเรื่องนั้นเราก็ว่าตกใจแล้ว
ค่ะ
ปรากฏว่าระหว่างที่ตำรวจกำลังแถลง ตำรวจระบุอย่างนี้นะครับไปจับผู้ต้องหามาได้3ราย รายที่2ชื่อนายณัฐพงศ์อายุ28ปีเป็นโปรแกรมเมอร์ ระหว่างที่ตำรวจแถลงก็เอาคลิปนี้มาเปิดให้สื่อมวลชนดู คุณผู้ชมครับ สาธิตให้ดูครับ โปรแกรมเมอร์คนนี้เขียนโปรแกรมอะไรรู้ไหมฮะ โอนเงินออกจากบัญชีของเราโดยไม่ต้องผ่านแอปธนาคารพี่หมวย
อ้าว
เรื่องใหญ่ไหมครับคุณผู้ชมครับ แล้วสาธิตให้ดูด้วยนะ
ค่ะ
คือตอนไปจับเนี่ย ผู้ต้องหาคนนี้อธิบายว่าอ๋อผมเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับ
อืม
ผมพัฒนาโปรแกรมมาขายให้กับมิจฉาชีพฮะ
โอ้
โปรแกรมที่ผมพัฒนาเนี่ยมี2แบบ
ค่ะ
แบบแรกนี่ก็คือถ้าผมได้เลขที่บัญชีมานะครับ
อืม
ผมโอนเงินออกได้เลยฮะ
โอ้โห
โดยไม่ต้องผ่านแอปครับ
ไม่ต้องสแกนใบหน้าด้วยถ้าเกิน50,000ไม่ต้องผ่าน
ไม่ต้องล็อกอินเข้าไปในแอปพลิเคชันธนาคารเลยพี่หมวยคือเนี่ยหน้าจอเนี้ยนะครับคือหน้าจอ
แอปด้วย
เขาใช้คำว่าเบราว์เซอร์ของเขา
ค่ะ
กรอกแค่เห็นไหมฮะเนี่ย2อันนะฮะ
แล้วโอนเงินได้เลย
โอนเงินออกจากบัญชีของเราได้เลยโดยไม่ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารตกใจแล้วหนึ่ง
ค่ะ
ตกใจที่2คืออ๋อผมทำมาอีกโปรแกรมหนึ่งด้วยนะครับ ผมแฮ็ก แอปพลิเคชันธนาคารได้แล้วครับ
อืม
ผมเข้าไปแก้โค้ดของธนาคารแล้วในคลิปเนี่ย บอกสีธนาคารด้วยนะว่าผมแฮ็กอะไรยังไง
โอ้
ผมเข้าไปแฮ็กโดยที่ ไม่ต้องสแกนใบหน้าแล้วครับ ถ้าพูดเป็นภาษาของโปรแกรมเมอร์ก็คือผมไปแก้โค้ดครับ
ค่ะ
แก้โค้ดให้ไม่ต้องสแกนใบหน้า
อืม
คุณผู้ชมถ้าเราจะโอนเงินออกจากแอปพลิเคชันธนาคารของเราถ้าเกิน 50,000 บาทโอ้โหต้องยิ้มด้วยนะ
ต้องกระพริบตาพยักหน้าหันซ้ายหันขวา
หันซ้ายหันขวาถึงจะโอนได้
ค่ะ
ผู้ชายคนนี้เขียนโปรแกรมไปแก้โค้ดครับ ไม่ต้องใช้สแกนใบหน้า
โอ้โห
โอนออกเท่าไหร่ก็ได้ โอนกี่ครั้งก็ได้
ความปลอดภัยของเราอยู่ที่ไหน
คุณผู้ชมจำได้ไหมครับก่อนหน้านี้ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเคยประกาศนะถ้าผมจำไม่ผิดนะเมื่อสักครู่นี้ก็ให้ทีมข่าวเศรษฐกิจช่วยกันเช็คด้วย คือตอนที่พัฒนาระบบสแกนใบหน้าเนี่ย แฮ็กไม่ได้
ค่ะ
ไม่สามารถที่จะมิจฉาชีพทำไม่ได้
อืม
วันนี้เดี๋ยวนั่งสาธิตให้ดู เปิดคลิปมาสักนิดหนึ่งแล้วกันให้คุณผู้ชมดูก่อนเดี๋ยวต้องกลับมาดูกันเต็มๆ
มันจะมีอยู่สองอย่างครับ
ครับ
ก็คือหลักการแรกก็คือ มันสามารถโอนเงินโดยที่เราไม่ต้องไปเปิดแอป ก็คือสามารถใช้ในเว็บเบราว์เซอร์ได้เลยครับ
มันมีข้อดียังไงพี่
ก็คือ ข้อดีก็คือมันสะดวกรวดเร็ว ซึ่ง มันเป็นที่น่าสนใจของพวกแก๊งมิจฉาชีพอย่างเงี้ย มันสามารถทำให้โอนเงินรวดเร็ว ไปบัญชีอื่น
มี
เยอะๆทีละเยอะๆครับ
แล้วรวมหมายถึงหลังบ้านเว็บพนันด้วยไหม
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวสาธิตให้ดูหน่อยครับ
โอเคครับ
เอาละเดี๋ยวเอาเท่านี้ก่อนเพราะเดี๋ยวต้องมาอธิบายกันเต็มๆคือคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะตกใจไปกันใหญ่นะ
ค่ะ
ฟังจากมิจฉาชีพเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้หลักๆที่เขาเอาไปใช้เขาใช้กับบัญชีม้า คือเขาแก้ปัญหาเรื่องของการสแกนใบหน้าแก้ปัญหาเรื่องการหน่วงเวลาคือพวกมิจฉาชีพมันต้องอาศัยความเร็ว
อืม ค่ะ
พอเข้าบัญชีปุ๊บมันโอนออกเข้าโอนออกเข้าโอนออกมันเลยตอบคำถามว่าเฮ้ยทำไมแค่ไม่กี่นาทีอ่ะ มันโอนไปเป็น10 บัญชี แค่ไม่กี่วินาทีก็สามารถโอนต่อไปหลายๆขั้น
ค่ะ
เพราะเขามีโปรแกรมเหล่านี้ครับเป็นเบราว์เซอร์แล้ว1แฮ็กโค้ดธนาคารอีก1แต่ทีนี้ มันจะยังใช้กับบัญชีทั่วไปไม่ได้เพราะอะไร1คือ พอได้เลขที่บัญชีไปแล้วเนี่ยต้องได้เบอร์โทรศัพท์ไปด้วยนะ
อืม
ต้องได้เบอร์โทรศัพท์ไปด้วยเพราะมันยังต้องอาศัย OTP
ค่ะ
แต่เดี๋ยวคุณผู้ชมกลับมาฟังเต็มๆผมนั่งฟังคลิปเมื่อสักครู่นี้ มิจฉาชีพคนนี้ณัฐพงษ์เนี่ยบอกว่า คือผมก็ถ้าจะให้ผมผูกบัญชีใหม่กับเบอร์ใหม่ ผูกได้นะฮะ อะไรวะ
โอ้ย ค่ะ
ก็